ขอเป็นกำลังใจให้กับ Best ให้กับเจ้าหน้าที่พนักงานทุกๆคนของ Best เลย ขอให้มีความสุขมากๆ
ได้มาเป็น brand ambassador ครับ ไม่ใช่ความที่รู้จักมานาน แต่เพราะเรามั่นใจใน International ครับ
Bestinternational นะครับ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 12 ค่ะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จปังปังปังนะคะ และมีความสุขความเจริญความก้าวหน้าทุกคนค่ะ
ขอให้ Best นะคะ อยู่ในใจของทุกคนเลยนะคะ คิดจะเที่ยวนะคะ ขอให้นึกถึง Best ก่อนเป็นที่แรกเลยนะคะ
ก็ขออนุญาตอวยพรให้กับเบสนะคะ ขอให้เบสนะคะ มี FC มีลูกค้านะคะ เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ